สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับแขกผู้มีเกียรติและเพื่อนๆสื่อมวลชนทุกท่านเข้าสู่พิธีการแถลงข่าวการจัดการแข่งขันวิ่งเทรล Amazean Jungle Thailand by UTMB ค่ะ
ที่ทำเนียบรัฐบาล นายสมศักดิ์ เทพสุทิน รองนายกรัฐมนตรี ในฐานะประธานกรรมการยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาจังหวัดชายแดนใต้ นำทีมแถลงข่าว การจัดการแข่งขันวิ่งเทรล Amazean Jungle Thailand by UTMB 2024 ซึ่งถือว่าเป็นการจัดงานวิ่งระดับโลกที่ได้รับการรับรองมาตรฐานจาก UTMB ในฐานะผู้จัดงานวิ่งเทรลที่ใหญ่ที่สุดในโลก การจัดงานครั้งนี้นับเป็นครั้งที่ 2 โดยในครั้งแรกจัดเมื่อปี พ.ศ. 2566 นับว่าประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดี โดยในครั้งนั้น มีนักวิ่งเทรลเข้าร่วมงานจำนวน 2,539 คนจาก 48 ประเทศทั่วโลก สามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้มากถึง 243 ล้านบาท สำหรับการวิ่งเทรลปี 2567 นี้จะจัดขึ้นที่อำเภอเบตง จังหวัดยะลา ระหว่างวันที่ 3-5 พฤษภาคม พุทธศักราช 2567 มีผู้เข้าร่วมแข่งขันทั้งหมด 3,480 คนจาก 48 ประเทศทั่วโลก โดยคาดว่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้มากกว่า 300 ล้านบาท จุดปล่อยตัวนักวิ่งเริ่มที่อุโมงค์เบตงมงคลฤทธิ์ และจะวิ่งผ่านสถานที่สำคัญ ซึ่งจะทำให้ผู้เข้าแข่งขันได้สัมผัสกับความสวยงามของธรรมชาติ วิถีชีวิต รวมถึงสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดชายแดนใต้ เพราะอำเภอเบตงถูกต่างชาติยกให้เป็นเพชรที่ซ่อนในภาคใต้ จึงถือเป็นสิ่งที่น่ายินดีที่นักท่องเที่ยวต่างชาติชื่นชมความสวยงามของเมืองเบตง พร้อมยกระดับการจัดแข่งขันให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น เพื่อดึงดูดให้นักวิ่งเทรลทั่วโลกกลับมาเยือนทุกๆปี ช่วยทำให้เกิดภาพลักษณ์ของการท่องเที่ยวที่ดี โดยเฉพาะมิติด้านการท่องเที่ยวเชิงกีฬาในพื้นที่ภาคใต้สู่สายตาชาวโลก เจษฎา สิริโยไทย รายงาน